คุณเบนสักนิดไหมคะ
เออเออเออ
ค่ะ ก็ผู้สื่อข่าวรายงานประมาณสักตีสี่เนี่ยนะคะมีพลเมืองดีเนี่ยไปแจ้งหน่วยกู้ภัย บอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถูกซ้อมนะคะแล้วก็สลบเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้สติเลย
สลบอยู่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งอยู่ในพัทยา พอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายคนที่ว่านี้ที่สลบอยู่เนี่ยนะคะเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วเสร็จเนี่ยก็ทราบว่าก็คือศิลปินชื่อดังคุณเบนชลาทิศเนี่ยนะคะถูกซ้อมอาการพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนที่ส่งโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ได้สติต้องให้การรักษาเขาบอกว่าอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู คาดการณ์ในเบื้องต้นเนี่ยคงจะเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไปรุมซ้อมคุณเบนชลาทิศจนสลบที่หน้าสถานบันเทิงแห่งนั้นตรงพัทยาล่าสุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวเราสอบถามไปที่โรงพยาบาลที่ห้อง ไอ ซี ยู บอกว่าฟื้นแล้วแต่ว่ายังต้องรักษาต่อเนื่องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
นะฮะโอ้ยน่าตกใจนะฮะ
อืม
โอ้โหเบนชลาทิศเสียงนี่
อืม
ขวัญใจดิฉันเลยนะคะ
โอ้โหนี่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 
ขอให้หายเร็วๆนะ แล้วก็มาจัดการกันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกัน
นั่นแหละสิฮะนี่ตำรวจต้องไปตามดูนะครับเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวถ้าฟื้นแล้วคงจะได้รายละเอียดมากกว่านี้ว่าใครทำนะคะ
ใช่ฮะนี่เริ่มได้สติแล้วเพราะตอนไปเห็นนี่ยังไม่ได้สติคือสลบเหมือดแล้วพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ อืม